ตรงนี้ในซิปนี้ love ที่สุดคือแบบมันจะมีของจุกจิกของเราไม่ว่าจะเป็นแบบกระจกเอยบัตรเอยทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย ช่องซิปเนี้ยสะดวกมากนะคะ อยู่ข้างหน้าเลย เปิดฝามานะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องแต่ไม่ต้องกลัวของหล่นค่ะซิปอีกแล้ว ที่สุดแห่งความปลอดภัยรุ่นนี้จริงๆ เอาจริงๆสะพายใบนี้ไปโจรก็หาไม่เจอกระเป๋าสตางค์เราอยู่ไหน เพราะว่ามันมีช่องเยอะมากแต่เราเองที่เป็นผู้ใช้งานเราจะรู้ว่าโอเค ช่องนี้ทิชชู่ค่ะ เปิดมาตรงนี้ power bank ค่ะนะคะ หรือเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามาดูรุ้นกันเนาะอ๋ออันนี้เขาใส่ทิชชู่เปียกเป็นห่อทิชชู่เปียกขนาดพกพา ก็สามารถใส่ได้นะคะ หรือใครจะใส่เป็นอะแดปเตอร์สายชาร์จ power bank อะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้นะคะ ด้านข้างมา มีช่องซิปนะคะ ตรงนี้เป็นช่องซิปแบบโค้งเนาะ เปิดมาก็สามารถใส่ได้หลายสิ่งนะคะ ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ ตลับเครื่องสำอาง น้ำหอม ลิปสติก ใส่ได้นะคะ มีสองฝั่งเลยนะคะ ของจุกจิกสาวๆค่ะ กุญแจรถ กุญแจบ้าน ใส่ได้หมดเลยนะคะ ยาดมลูกอม สามารถใส่ในช่องนี้ได้เช่นกันนะคะ ด้านหลังมาเดี๋ยวเราค่อยเข้าช่องหลักตรงกลางกันมาดูช่องด้านหลังกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นซิปโค้งเป็นช่องกระเป๋าที่เป็น partition แยกออกมานะคะ เปิดมาปุ๊บเป็นฟังก์ชันของ wallet นะคะ ก็คือลูกค้าขาพกกระเป๋าสตางค์ Hadara ไม่ต้องพกกระเป๋า เอ้ยพกกระเป๋า Hadara ไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์แยก เพราะเรามีฟังก์ชัน full wallet นะคะ ช่องใส่บัตรและช่องใส่แบงค์หรือใส่สลิปใบเสร็จต่างๆ ให้เป็นช่องการเงินของลูกค้าไปเลย ตรงนี้สามารถใส่สมุดบัญชีได้ ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวโจรล้วงกระเป๋า เพราะว่ากระเป๋าสตางค์เราอยู่ติดกับเรา ถ้าโจรไม่กระชากกระเป๋าเราไป ของมีค่าทั้งหมดอยู่ครบติดกับตัวเราแน่นอนนะคะ แล้วช่องนี้สามารถใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เกิดใครแบบว่าอยากหยิบเร็วๆอะไรเงี้ย ตรงนี้เมื่อยังสามารถใส่โทรศัพท์ได้เนาะ อ่ะ ก็จะเป็นช่อง full wallet นะคะ เงินสด พาสปอร์ต สมุดบัญชี เก็บในช่องซิปนี้เป็นช่องการเงินไปเลย พอเรามีตรงนี้เป็นกระเป๋าสตางค์แล้ว หมายความว่าอะไร หมายความว่าตรงกลางของเราจะมีช่องว่างสำหรับเก็บของอย่างอื่น แต่นิ้งให้ดูฟังก์ชันด้านในนิดนึง น้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย นิ้งหมุนกระเป๋านะคะ โชว์ให้กล้องดูยังไงของก็ไม่หล่น จากช่องที่เราทำมาจัดเก็บน้องๆไว้แล้ว ของเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิปสติก ตลับแป้งนะคะ ช่องซิป safety นี้มีมาให้ลูกค้าสำหรับเผื่อใส่ของมีค่า อย่างเช่นเรามีเงินสดหรือเรามีอันนี้ใส่ในโทรศัพท์ หรือเราจะใส่เป็นพาสปอร์ต เป็นจิวเวลรี่เวลาเดินทางนะคะ แล้วก็มีช่องซิปด้านในไว้ให้ใส่อีกที แต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์สองช่อง ช่องเสียบปากกานะคะ แล้วก็มีใส่ของกุญแจให้ หมุนมาฝั่งนี้ จะเป็นช่องใส่ลิปสติกสามแท่ง ช่องล้วงอเนกประสงค์นะคะ จะใส่เครื่องสำอางก็ได้ หรือจะใส่เป็นแผงยาต่างๆก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้นิ้งเอียงกระเป๋าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โชว์เข้ากล้อง ของยังไม่หล่นออกมา เพราะเรามีช่องที่ดีไซน์มาพอดีสำหรับการจัดเก็บ ตรงกลางนะคะ พื้นที่ตรงกลางยังสามารถใส่สัมภาระได้เพิ่ม เพราะเรามีฟังก์ชัน wallet ด้านหลังแล้ว นะคะ เรายังสามารถใส่ iPad mini ลงไปได้นะคะ หรือ กล่องแว่นนะคะ กล่องแว่นกันแดด กล่องแว่นสายตาลงไปได้ และร่มพับคันเล็กๆ สามารถใส่ได้อีกเช่นกัน พร้อมกันได้ไหม ได้ นี่ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดซิป ฟึบ ปึ๊บ นี่นะคะ จัดเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ รุ่นนี้ และคือที่สำคัญคือน้องดีไซน์สวยนะคะ